คณะท่านประยุทธ์จันทร์โอชา ถามว่าท่านทำผิดอะไร
ไม่ใช่เราที่หยิบไม่ได้
ทำไมถึงต้องไปประท้วง
ได้
ท่าน
ไม่ต้อง
ทำไมถึงมีม็อบ นักศึกษาปลดแอกประชาชนปลดแอก
ฝาที่ฝาไม่ใช่
อาตมาขอถามกลับไปว่าท่านไม่รู้ตัวจริงๆเลยเหรอ ว่าท่านกระทำผิดอะไร ต่อประชาชนต่อประเทศชาติบ้านเมือง
เออถูกต้อง นั่น หัวต้องเอาเข้า
ท่านแกล้งโง่
ตกแขก
หรือท่านไม่รู้จริงๆกันแน่
เวลากระเป๋ามันไปแคบ
ระดับผู้นำประเทศเนี่ยนะ ไม่รู้การกระทำ ของตัวเอง อาตมามองแล้วเนี่ย
แล้วก็
มันชักจะเหลวไหลไปกันใหญ่แล้ว
ใส่
ผู้นำประเทศไทยเรา เพ้อเจ้อเหลวไหลแล้วมั้ง
ไม่ได้ย่ามไม่ได้
คนเป็นระดับถึงผู้นำประเทศเนี่ยไม่รู้ความผิดตัวเองเนี่ย
ตอนที่เราเราจะไปเราต้องใส่
อาตมาไม่รู้ว่าจะใช้คำพูดไหนดีกว่านะ
ใส่แล้วก็ต้องเอาออก
ในเมื่อท่านประยุทธ์ไม่รู้จริงๆว่าคณะของท่านทำผิดอะไร
ก็ย่ามนี่เดี๋ยวจะไปหน้า ก่อน
อาตมาจะขอพูดแบบสั้นๆง่ายๆให้ประชาชนทุกชนชั้นได้รู้ได้เข้าใจกัน
นี่อันนี้สำคัญ
อาตมาขอถามว่า
เวลาหยิบต้องว่า
เมื่อหกปีก่อน
ที่ที่จะหยิบนี้
สิบปีก่อน
ที่ไปกด
ยาบ้าเป็นอย่างไร
เนี่ยเดี๋ยวนี้
มายุคปัจจุบันนี้
รวมรวมแล้วเดียว
ยาบ้า
เราได้เห็น
เป็นอย่างไร
อยากได้
เอากันแบบง่ายๆหกปีก่อนสิบปีก่อนยาบ้าหาซื้อกันยากเหลือเกิน
ดีไม่จริง ติดตัว
มาทุกวันนี้
ไว้ก่อนไว้ก่อน
ยาบ้า ราคา
มันต้องด้วย
เดียวกันกับข้าวผัดจานเดียว
มันจะงง
ยาบ้าราคาเม็ดละห้าสิบบาทมีขายทุกซอกทุกมุม นี่คือการบริหารผิดพลาดของท่าน
ตัวเรา
ยาบ้าเข้าไปสู่ทุกซอกทุกมุมของประเทศไทย มอมเมาเยาวชนของ คนไทย
ใส่นะจริงนะ
นี่แหละข้อแรกที่ผิดพลาด
เอาให้แน่ๆเลย
สอง ปาล์ม น้ำมัน ยางพารา เมื่อหกปีก่อน สิบปีก่อน ตกกิโลละเท่าไหร่ มายุค พายุมาถึง ยุคประยุทธ์ ยุคของท่านนายกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ย ยางพารา ปาล์มน้ำมันตกกิโลละเท่าไหร่
เรื่องตัวให้คุยเรื่องพูดจาด้วย
ประชาชนคนไทยเราเนี่ย ส่วนมากเลย เกษตรกรต่างๆเนี่ยนะ ทางโซนภาคใต้เนี่ย เขาต้องอาศัยยางอาศัยปาล์ม
ใส่ได้ไม่ใช่มานี่
แต่ในเมื่อยางไม่มีราคา
ใส่ถุงนี่ใส่ในถุงนี่มันเปิดได้
ปาล์มไม่มีราคา ประชาชนเขาจะอยู่กันได้อย่างไร
นี่เปิดได้ใส่ไว้อันเดียวกัน
ท่านต้องคิดถึงข้อนี้ด้วย
นี่ด้วย
ข้าว เหมือนกัน
เนี่ยนี่ด้วย
ข้าวนี่มีทุกทิศทั่วไทยนะ เหนือใต้อีสาน
พอดีเมียหนาวรีบร้อนไปหน่อย
เมื่อหกปีก่อน สิบปีก่อน
ถ้าถามไงไม่ต้องรีบร้อนนะทีนี้ หกโมงเดี๋ยวบอกเขาเจ็ดโมงเสร็จ
ข้าว ปาล์ม ยางพารากิโลละเท่าไหร่ มาถึงยุคของท่านนายกประยุทธ์ ปาล์มยางพาราข้าวกิโลละเท่าไหร่ ขอให้ท่านพิจารณาด้วย ท่านไม่เห็นใจชาวบ้านเขาเลย
พิจารณาให้
ไม่เห็นใจ เกษตรกร
พิจารณาด้วยด้วย
ไม่เห็นใจชาวไร่ชาวนาเขาเลยหรือ
ไอ้ซองนี้ดูไว้
ว่าเขาจะอยู่กันอย่างไรกินอย่างไร ร้านค้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเจอที่
ชาวบ้านที่เขา
ดูก่อน
ที่เขาทำกัน
เปิดเปิดใจตรงที่คืนนี้แหละ
ร้านค้าชาวบ้านที่อยู่ตาม
ที่ เนี่ย
ชนบทอ่ะ เขาค้าขายน่ะ
ตรงนี้ ในป่าในป่าถุงเยอะไว้
ท่านก็ไปเปิดร้านธงฟ้าประชารัฐทับเขา
ก็เด็กมันให้มาด้วย
เขากว่าจะขายได้สินค้าที่เอามาจากไร่จากสวนมาขายห้าขายสิบเนี่ย สินค้าที่ชาวบ้านที่เขาเปิดร้านค้าขายของชำเล็กๆน้อยๆท่านก็ไปเปิดร้านธงฟ้าประชารัฐทับเขาเนี่ยเขาจะอยู่กันอย่างไร ทำไมท่านไม่คิดถึงข้อนี้บ้าง ว่าเขาเดือดร้อนกันอย่างไร ถ้าท่านเป็นนายกที่ดี อาตมาแนะนำให้เลย ท่านต้องนั่งในใจเขาสิครับ นั่งในใจของประชาชน นั่งในใจของชาวพุทธ แต่ทุกวันเนี่ยท่านเหยียบหัว ประชาชนเหยียบหัวเกษตรกร เหยียบหัว ชาวบ้าน อาตมาก็ขอ บอกท่านเพียง สั้นๆง่ายๆแค่นี้แหละ อาตมาอาจจะพูดไม่ ชัดถ้อยชัดคำเท่าไหร่ในวันนี้เพราะสุขภาพก็ไม่ค่อยสมบูรณ์ ก็ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉนี้